ก็หน่อย ไม่แน่ใจอะว่าถ้าสมมติเกิดว่ามานั่งอยู่ขวางถนนแบบที่จะเห็นต่อไปเนี้ย
หือ
เอ๊ะเขามานั่งทำอะไรอะ
ทำไม
แล้วเขาจับตรงล้อรถทำไมอะ
รถชนเหรอ
เกิดอะไรขึ้นนี่เนี่ยดูสิไม่ขยับไปไหนเลยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวกลับมาดูเรื่องนี้ช่วงหน้าค่ะ
บริษัทเทลสกอร์จำกัดหนึ่งในผู้นำด้าน influencer marketing และผู้ให้บริการแพลตฟอร์มเทลสกอร์จัดงานแถลงข่าวเปิดตัว Thailand Influencer Award 2023 งานประกาศรางวัลผู้ทรงอิทธิพลทางความคิดหรือ Influencer และ Influencer Campaign แห่งปีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 16 กันยายน 2566 ณ ไอคอนสยามฮอลล์ชั้น 7
อยากชวนนะเข้ามางาน Thailand Influencer Award 2023 Influencer ที่ได้รับรางวัลเนี่ยไม่ได้อยู่ในแพลตฟอร์มเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขับเคลื่อนกันไปด้วยกันค่ะ เพื่อให้เติบโตเป็นเปอร์เซ็นต์เรียกว่า Double Digit ร่วมกันค่ะ